ทดสอบคอนซีลเลอร์สิว สาม ยี่ห้อ ตัวไหนเนี่ยดีปิดรอยสิวแบบเนียนกริบบ้าง ทุกตัวเนี่ยเขาจะเคลมเหมือนกันหมดเลยนะคะ ว่าไม่ทำให้อุดตัน ไม่ทำให้เกิดสิวใหม่ขึ้น เหมาะกับคนที่เป็นสิว ช่วยปิดรอยสิวได้เนียนกริบ แล้วก็ช่วยคุมมันด้วย ทั้ง สาม ตัวเนี้ยเนื้อเนี่ยค่อนข้างต่างกันเลย เดี๋ยววันนี้แพรเอามาเทียบให้ดูว่าตัวไหนเนี่ยปกปิดดีตัวไหนเนื้อเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่จะลงนะคะ แพรจะบอกว่าผิวแพรเนี่ยจะเป็นสี เอ็น ซี ยี่สิบ นะเผื่อใครเอาไปเทียบ ถ้าเบอร์ cushion เกาหลีเนี่ยก็จะเป็นเบอร์ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ เริ่มจากตัวแรกก่อนเลย Eucerin Pro Acne Correct and Cover Stick ตัวนี้เป็นตำนานของคอนซีลเลอร์กลบสิวเลย เพราะว่ามีมานานมากแล้วนะ แทบจะเป็นต้นแบบของคอนซีลเลอร์สิวหลายๆตัวเลย เนื้อคอนซีลเนี่ยจะเป็นแห้ง matte สนิท มีความเกลี่ยง่ายแล้วก็ลื่น เขาเนี่ยมาเป็นแท่งแบบหมุนๆนะคะ เราสามารถใช้แท่งนี้แต้มเลย โดยที่ไม่ต้องเลอะนิ้ว มันจะช่วยลดการเอามือไปแตะที่หน้าได้ จะแต้มเติมระหว่างวันนะก็สะดวก แพรชอบเนื้อความแห้งความ matte สนิทของเขา เพราะว่าเวลาเป็นสิวอ่ะมันจะมีความมันอ่ะมันออกมาจากบริเวณสิว แล้วถ้าเราใช้เนื้อที่มันเป็น creamy เหลวๆมากๆเนี่ยความมันมันก็จะไปจับกับเนื้อคอนซีลเลอร์ทำให้มันอ่ะเลือนหายได้ง่าย แต่พอมันเป็นเนื้อ matte แห้งอ่ะมันก็จะกลบความมันแล้วก็คุมมันไม่ทำให้มันแบบหลุดเลอะเลือนระหว่างวัน แต่เป็นสีที่ไม่เข้ากับผิวแพรที่สุดแล้ว Eucerin เนี่ยเขาทำมาสีเดียวด้วย ดังนั้นนะคะก็คือมันไม่สามารถใช้ได้จริงอ่ะใครที่โทนสีอาจจะสีเข้มกว่าแพรนิดนึงนะคะ ก็ใช้ได้แหละลองใช้ดูเป็นเนื้อคอนซีลเลอร์ที่ดีเลย ตัวต่อมาเนี่ยจะเป็น Clearnose Concealer เขามีสองสีให้เลือกแต่แพรใช้เบอร์สว่าง ตอนแรกเนี่ยดูสว่างมาก แต่พอมาใช้กับผิวจริงๆ เออดูเนียนแล้วก็ดูเป๊ะไปกับผิวแพรเลย แล้วเนื้อเนี่ยคือเบาสุดใน สาม ตัว ถ้าเป็นสิวหนักๆ หรือว่าเป็นอักเสบเยอะๆเนี่ยแพรอาจจะไม่ใช้ตัวนี้นะคะ เพราะว่าความเนื้อเบาเนี่ยมันอาจจะทำให้ปิดไม่หมด แล้วเวลาเกลี่ยเนี่ยด้วยความมันเหลวอะเนาะพอเกลี่ยแล้วหนักมือไปหน่อยเนี่ยมันก็อาจจะเลอะเลือนหายแล้วกว่าเราจะเกลี่ยเสร็จนะคะ มันก็จะค่อนข้างยุ่งยากนิดนึง แต่ถ้าเป็นรอยสิวแบบนิดหน่อยหรือว่าเป็นสิวเม็ดเล็กๆเนี่ยสามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะ ข้อดีของเขาเนี่ยคือเนื้อมันดีแล้วมันก็เบาสบายผิวมากๆกว่าตัวอื่น คือเอามาใช้ทาใต้ตาก็ได้ จะใช้แบบในบริเวณกว้างอ่ะก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักหน้าเลย พอเกลี่ยแล้วแห้งสนิทไปกับหน้า มันจะเบาผิวแล้วเป็นตัวที่เรารู้สึกเองว่าเอ้ยมันไม่อุดตันแน่นอน เพราะว่ามันเบาจริงๆ ตัวต่อมาเนี่ยจะเป็น BK Acne Concealer Pen ตัวนี้จะเป็นคอนซีลเลอร์ที่เหมือนปากกาเนี่ยเราต้องใช้วิธีหมุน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 เนี่ยให้มันขึ้นมาเนื้อมันถึงจะออกมานะคะ แล้วเนื้อเขาเนี่ยมีความแน่นหนักกว่าตัวอื่นเยอะเลย เนื้อหนาที่สุดอะใน สาม ตัว feel เนี่ยจะเป็นคล้ายรองพื้นเนื้อหนักๆเลยนะ ซึ่งแพรว่ามันกลบสิวได้ดีเลย ถ้าเป็นสิวอักเสบแบบเม็ดใหญ่ๆ แดงๆอะไรเงี้ย มันสามารถไปแบบหุ้มสิวแล้วก็ปิดมันอะไม่ให้คนอื่นเห็นได้ แล้วก็ไม่เลือนออกง่ายๆนะ เพราะว่ามันหนัก หนาแล้วก็มันมีความแบบหนึบๆนิดนึงด้วยอะค่ะมันไม่ได้เบาอะซึ่งเหมาะกับคนที่แบบเป็นสิวแบบที่แพรบอกไปแต่ถ้าใครไม่ได้เป็นสิวหนักอะไรเงี้ยแล้วมาใช้ตัวนี้นะจะรู้สึกว่ามันหนักหน้าไปนิดนึงแล้วก็ใช้ในบริเวณกว้างเนี่ยไม่ค่อยได้เพราะมันจะรู้สึกไม่สบายผิวมีสีมาให้เลือกสามเบอร์แพรซื้อเบอร์สองมานะคะรู้สึกว่ามันเข้มกว่าสีแพรไปนิดนึงแต่ก็ยังพอได้อยู่ดีกว่า Eucerin สรุปนะคะแพรเนี่ยชอบทุกตัวเลยนะมันดีคนละแบบแต่คงจะเลือกใช้กับสภาพสิวณตอนนั้นๆนะคะเลือกไปว่าตัวไหนแต่ตัวที่ใช้ไม่ได้จริงๆคือ Eucerin แน่นอนเพราะว่าสีมันไม่เข้ากับผิวเลยแล้วก็การกลบสิวที่ดีเนี่ยคือจะเนียนไม่เนียนเนี่ยมันอยู่ที่ฝีมือการเกลี่ยของเราด้วยนะแพรบอกเคล็ดลับแบบสั้นๆแล้วกันคืออย่าไปเกลี่ยตอนที่เนื้อมันเหลวมากนะคะอาจจะแปะทิ้งไว้แล้วรอมันแห้งนิดนึงนะคะแล้วก็ค่อยเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยออกไปแล้วก็ต้องเบามือห้ามถูต้องค่อยๆ tap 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 แบบนั้นนะคะมันก็จะเนียนอยู่คือต้องรอให้เนื้อมันแห้งๆนิดนึงอะแล้วเราค่อยเริ่มเกลี่ยนะคะแล้วก็อาจจะใช้แป้งตบทับอีกทีหนึ่งก็ได้นะแพรก็ลองตอนที่เป็นช่วงโควิดนะคะก็เลยยังไม่ได้ลองออกไปข้างนอกว่าตัวไหนเนี่ยมันจะติดทนหรือไม่เลือนหายก็เดี๋ยวเอาไว้มารีวิวคลิปหน้าแล้วกันนะคะถ้ามีโอกาสได้ออกไปข้างนอกนะสำหรับคลิปนี้นะคะแพรก็ขอลาไปก่อนค่ะ